ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธกส สาขาบัวเชด เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ในสังกัดกระทรวงการคลัง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสี่สิบหก หมู่ที่ สอง ตำบลบัวเชด อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ มีระบบการขนส่งสาธารณะ รถตู้ประจำทางที่เข้าถึงสถานบริการ ลูกค้าส่วนใหญ่ใช้รถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางมาติดต่อ สาขามีพื้นที่จอดรถสะดวกและปลอดภัยอย่างเพียงพอต่อผู้มารับบริการ เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักกลางวัน มีป้ายบอกทางไปสู่จุดบริการต่างๆ ทำให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงจุดบริการได้อย่างถูกต้อง มีจุดคัดกรองผู้รับบริการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อการบริการอย่างเป็นธรรม มีพนักงานให้คำแนะนำในการจัดเตรียมเอกสาร และการกรอกแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อสามารถให้บริการลูกค้าที่มาใช้บริการได้อย่างรวดเร็วและประทับใจ ธกส สาขาบัวเชด มีขนาดพื้นที่ภายในสำนักงานที่กว้างขวาง โล่ง โปร่งสบาย ไม่แออัด มีแสงสว่างที่เพียงพอไม่ก่อให้เกิดอันตรายและอุปสรรคต่อการให้บริการ การออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ โดยมีที่จอดรถสำหรับผู้พิการ ทางลาดสำหรับรถเข็น และมีช่องบริการพิเศษสำหรับพระภิกษุ ผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุด้วย ธนาคารได้ติดตั้งป้ายเตือนในจุดอันตรายต่างๆ เช่น ทางต่างระดับ จุดติดตั้งสายไฟ และจุดอันตรายอื่นๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายแก่ผู้มาใช้บริการ มีบริการน้ำดื่ม พื้นที่สีเขียว มุมพักผ่อนสำหรับผู้รับบริการ มีบริการห้องน้ำแยกชายหญิงที่สะอาดถูกสุขลักษณะ และมีพนักงานคอยดูแลความสะอาดตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ซึ่งได้ติดตั้งปุ่มอุปกรณ์ขอความช่วยเหลือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน จัดให้มีพื้นที่เขตปลอดบุหรี่และพื้นที่เขตสูบบุหรี่ มีการจัดการขยะโดยการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว โดยติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทดแทนการใช้หลอดไฟ เพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้าบริเวณด้านหลังอาคาร ธนาคารคำนึงถึงความพึงพอใจของผู้มารับบริการ มีช่องทางการรับฟังเสียงลูกค้า โดยมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบและดำเนินการ จัดการข้อร้องเรียนให้ได้รับการแก้ไขได้อย่างทันท่วงที จัดให้มีห้องรับเรื่องราวร้องทุกข์และปรึกษาปัญหาหนี้นอกระบบ มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ และความพึงพอใจในการรับบริการของลูกค้า โดยมีการนำผลสำรวจมาวิเคราะห์เพื่อออกแบบปรับปรุงแก้ไข การให้บริการให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าเช่น ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ บริการอินเทอร์เน็ตไร้สาย มีการวิเคราะห์ความต้องการในการบริหารอัตราพนักงานให้เพียงพอต่อการปฏิบัติงาน สาขาได้มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานภายนอก เช่น การออกบูธในกิจกรรมโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ เพื่อประชาสัมพันธ์การให้ผลิตภัณฑ์ของธนาคาร ธนาคารนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนาระบบการให้บริการ โดยการเพิ่มช่องทางการบริการแบบออนไลน์ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเน้นความสะดวกและรวดเร็วในการให้บริการ ดังนี้ หนึ่ง การให้บริการทางด้านการเงินผ่านแอปพลิเคชัน ธกส เอ-Mobile เป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้า ช่วยให้ธุรกรรมทางด้านการเงินเป็นเรื่องง่าย โดยใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง การให้บริการฝากเงิน ถอนเงิน ปรับสมุดบัญชีผ่านตู้อัตโนมัติ ช่วยให้ลูกค้าไม่ต้องรอคิวทำธุรกรรมที่ธนาคาร สาม ธนาคารมีระบบแจ้งเตือนเงินเข้าออกอัตโนมัติ ผ่าน บี เอ เอ ซี Connect สี่ มีบริการจองคิวออนไลน์ที่ช่วยลดระยะเวลาขั้นตอนในการเข้ารับบริการ และยังมีบริการขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ บี เอ เอ ซี Family ห้า มีระบบแจ้งเตือนผ่านบริการ บี เอ เอ ซี เอส เอ็ม เอส Alert สำหรับลูกค้าที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน เพื่ออำนวยความสะดวกในการแจ้งเตือนรายการความเคลื่อนไหวของบัญชีเงินฝาก ธกส.สาขาบัวเชดได้จัดตั้งกลุ่ม ไลน์ หัวหน้ากลุ่มลูกค้า และ Facebook ของสาขาเพื่อการเข้าถึงบริการของลูกค้าได้หลายช่องทาง นอกจากนี้ยังได้นำนวัตกรรมด้านการบันทึกการตรวจสอบที่ดิน พร้อมแผนที่สารสนเทศ และบันทึกพิกัดโดยใช้ จี พี เอส ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดขั้นตอนในการปฏิบัติงาน เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว บัดนี้เราพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก เพื่อบริการประชาชนให้มีความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย ธกส.สาขาบัวเชดยินดีให้บริการค่ะ